สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปนะฮะดวงความรักครึ่งเดือนแรกนะคะธันวาคมนี้ของชาวธาตุน้ำนะชาวธาตุน้ำได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะมีมีมีกรกฎมีพิจิกซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมีนกรกฎพิจิกในโหราศาสตร์ไทยหรือโหราศาสตร์ตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้แต่ถ้าจะให้ดีนะคะพยายามใช้ลัคนาในการดูจะแม่นยำกว่าราศีนะคะสถานการณ์ในปัจจุบันไม่ว่าคุณและเขาจะเป็นอะไรกันอยู่ในสถานะไหนขอแค่คุณมีคนที่คิดถึงคุณดูคลิปนี้ได้นะคะโอเคก่อนอื่นเราไปดูพลังงานในความรักความสัมพันธ์ของธาตุน้ำกันก่อนนะ ขอไพ่ให้พลังงานหลักความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำค่ะ ขอไพ่หน่อย มีเด็กถือไม้นะคะพลังงานหลักของชาวธาตุน้ำเนี่ยเป็นไพ่ของการริเริ่มเรียนรู้สนอกสนใจถ้าเป็นความสัมพันธ์เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นคนคุยก็ได้นะคะเวอร์ชั่นคนคุยเวอร์ชั่นของความสัมพันธ์ที่ยังต้องศึกษากันอีกเยอะ เวอร์ชั่นของการที่ยังต้องเรียนรู้ยังต้องทำความรู้จักกันอีกเยอะกับความสัมพันธ์นี้นะ แล้วก็สามารถหมายถึงความสัมพันธ์ของคนที่เรียนด้วยกันทำงานด้วยกันก็ได้ นะคะ อืม ขอไพ่ให้ธาตุน้ำหน่อยรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไรธาตุน้ำขอไพ่หน่อยนะคะ เฉลียวฉลาดเจอกันในที่เรียนก็ได้นะ อะไรอาวรณ์ ที่เรียนที่ทำงาน มรดก แล้วก็ไพ่ครูใหญ่ <laughs> ที่เรียนที่ทำงาน ธาตุน้ำสามารถเป็นความสัมพันธ์ ของสิ่งที่คุณคิดถึงคนคนนี้เจอในที่ทำงานเจอที่มหาวิทยาลัยก็ได้หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มีการตกหลุมรักกันเพราะคำว่าความฉลาดความไร้ความเก่งอะไรเงี้ยความมีประสบการณ์ความ มีภาวะเป็นผู้นำ อืมแล้วก็ในเวลานี้ความสัมพันธ์เนี้ย หนึ่งมันติดขัดปัญหาตรงที่มีคนไม่ลืมคนเก่า หรือสองเป็นความสัมพันธ์ที่คุณและเขาเนี่ยแหละคือคนเก่าของกันและกัน แล้วก็มีความรู้สึกนึกถึงกันเพราะว่ามันยังไม่มีคนใหม่ๆคนไหนผ่านเข้ามาแล้วแล้วมีคุณสมบัติที่สามารถชนะคนคนนี้ได้คนคนนี้ยังคงเป็นคนที่แบบ on top อยู่ในใจคุณอยู่ประมาณนั้น นะคะโอเค ลองดูนะถ้าใช่ดูต่อถ้าไม่ใช่ พลังงานที่ตรงกับเราก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆได้ มาฟังคลิปพี่เมย์เป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ ก่อนนอนได้นะคลื่นกี่เฮิร์ตซ์ก็ว่าไป <laughs> อ่ะไปดูกัน คุณรู้สึกยังไงกับเขาธาตุน้ำคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาเดี๋ยวพี่ดูแสงมันได้ไหมโอเค คุณรู้สึกไงกับเขาคะธาตุน้ำ ควีนถือเหรียญ มีไพ่สองดาบ มีควีนเหรียญ มีสองดาบ ไนท์ถือไม้ อืม มีแฮงแมนขึ้น ไฮโรแฟนต์ อืม มีเดท จริงๆ มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้ว ตรงกับไพ่อะไรอาวรณ์อะ ใช่ไหม ตรงนี้ แล้วไหนดูซิ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะธาตุน้ำ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ควีนถือถ้วย มีไพ่ Strength มีควีนถ้วย มี Strength อืม The Moon The Moon ขึ้นมาให้สมกับเป็น วันลอยกระทง Emperor อืม เวอร์ชั่นเหมือนคนทำงานด้วยกันเรียนด้วยกันเลยอะ หรือแบบเป็นคนที่เรียกว่าอยู่ในโหมดที่แบบ อืม สามารถพึ่งพาได้ สิบเหรียญ จริง สิบไม้ โอเค ไพ่แถวบนค่ะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างนะ เป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปเนาะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ไม่ตรงเลยสลับกันได้ค่ะ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคนเนาะ เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะจ๊ะ โอเค จากในหน้าไพ่ที่ขึ้น อืม พี่สัมผัสได้อย่างหนึ่งถึงคำว่า บทจะมาก็มา บทจะไปก็ไป รู้สึกอย่างนั้น ชาวธาตุน้ำคุณเจอใครสักคนที่ไอ้บทจะนิ่งก็นิ่ง บท บทที่จะกระตือรือร้นก็กระตือรือร้นไหม จังหวะที่อยากที่จะเข้าหาก็เข้าหา จังหวะที่อยากจะปล่อยก็ปล่อยอะไรอย่างเงี้ย บางท่านน่ะมีส่วนเกี่ยวข้องกันในเรื่องการทำงานจริง แต่บางท่านน่ะเกี่ยวข้องกันในเรื่องของ บางท่านเป็นลูกค้า เป็นคนทำงานด้วยกัน เป็นคนที่ support กันในเรื่องราวของรายได้อยู่แล้วนะคะ ทำงานด้วยกัน เป็นลูกค้ากัน อยู่ในออฟฟิศเดียวกัน เรียนด้วยกัน มันมีพื้นที่ตรงนี้อยู่อะ แล้วก็อยู่ในโหมดที่จังหวะที่เหมือนเขาอยากที่จะให้คุณช่วยเหลืออะไร อยากที่จะได้อะไรก็เข้าหาอะไรเงี้ย เป็นเวอร์ชันนั้นได้ เกตที่หนึ่ง เคสที่สองคือเป็นเป็นลักษณะของการที่เราเรามีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าเราเจอกับเราเจอกับสิ่งที่เหมือนแบบเข้าพยายามที่จะพุ่งเข้ามาหาเราสร้างความตั้งใจที่จะเข้ามาหาเราพอตอนแรกคุณอยู่ของคุณดีๆนะโฟกัสชีวิตคุณไปแล้วอยู่ดีเขาก็มากระตือรือร้นในชีวิตคุณแล้วหลังจากนั้นมันเป็นการกระตือรือร้นที่เหมือนแบบไปไม่สุดอะ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงไปไม่สุดอะไรอย่างเงี้ยจนทำให้ปัจจุบันความสัมพันธ์นี้มันอาจจะแน่นิ่งไปแล้วสมกับไพ่อาลัยอาวรณ์ที่ขึ้นมาเจอกับเดทตรงนี้ได้ อืมก่อนหน้านี้ หน้าไพ่เนี้ยมีเรื่องราวของการพึ่งพากันในเรื่องของการขอคำปรึกษาให้คำปรึกษาได้ด้วยนะคะ อืม เวลาที่คุณเครียดเวลาที่คุณแบบไม่สบายใจไม่รู้ว่าจะต้องปรึกษาใครเรื่องราวความลับบางเรื่องคุณปรึกษาเขา เนาะคุณปรึกษาเขาคนคนนี้ก็เหมือนแบบจะกระตือรือร้นแล้วก็ให้ความช่วยเหลือคุณในการตอบใดๆหลายๆอย่างแต่ในความสัมพันธ์เนี้ยพอมันก้าวเข้าไปสัมผัสแล้วจุดหนึ่งถ้าไม่ได้ติดในเรื่องราวของการที่คนใดคนหนึ่งมีคู่นะมันคือการที่เรารู้สึกว่าทำไมเหมือนเขาจะอยากคบเราดูกระตือรือร้นกับเราแต่พอเหมือนแบบไปพูดไปคุยไปสื่อสารไปถามเอาจริงๆแล้ว ทำไมมันข้ามเส้นคำว่าเพื่อนไม่ได้ อืมทำไมมันข้ามเส้นคำว่าเพื่อนไม่ได้หรือเขาไม่อยากเป็นมากกว่านี้ เขาไม่อยากเป็นมากกว่าคนคุยเขาไม่อยากเป็นมากกว่าเพื่อนร่วมงานของเราเขาไม่อยากเป็นมากกว่าครูบาอาจารย์เรา นักเรียนเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะสถานะ สถานะตรงกลาง ที่ที่ที่ล้ำเส้นมากกว่านี้ไม่ได้แล้วคุณคุณก็เลยสับสนน่ะ ว่าแบบสรุปที่เข้าหาสรุปที่เจอสรุปที่อยู่ในความสัมพันธ์กันมาเนี่ยทุกวันนี้หรือที่ผ่านมาคืออะไร เวอร์ชันนี้นะคะ ในส่วนของเขาค่ะ ด้วยความที่ขึ้นควีนถ้วยมาเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้หรอกคนคนนี้ก็รู้สึกดีกับคุณไม่ได้รังเกียจอะไรอย่างใดนะคะ เคสแรกในความสัมพันธ์นี้ถ้าตัวเขามีคนเป็นของตัวเองอยู่แล้วเนี่ย คนคนนี้ต่อให้มีคนของตัวเองอยู่แล้วแอบรู้สึกดีกับคุณ เคสที่หนึ่ง เคสที่สองในความสัมพันธ์นี้ถ้าเขาโสดในความสัมพันธ์นี้สิ่งที่มันติดขัดอยู่ในเวลานี้คือเรื่องราวของคำว่าครอบครัวใหญ่เพราะพี่มีความรู้สึกว่าไพ่ใบเนี้ย เลกาซี่มรดกอ่ะมันคือไพ่ของการที่คุณอาจจะไปดีลกับใครสักคนหนึ่งที่ค่อนข้างมีฐานะมากๆหรือมีธุรกิจการงานครอบครัวสิ่งที่ต้องตัดสินใจโดยการที่จะนำสมาชิกใหม่หรือใครเข้ามาในครอบครัวมันไม่ใช่แค่เขาคนเดียวที่ตัดสินใจได้แต่ว่ามันคือคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาคนอื่นๆหลายๆคนที่อยู่ที่อยู่ในครอบครัวเขาจะต้อง เห็นชอบ ในความตัดสินใจในการตัดสินใจเรื่องนั้นๆด้วยนะคะ เวอร์ชันนี้ได้แล้วก็ เนี่ยมันเป็นหน้าไพ่ของคนที่ค่อนข้างมีทรัพย์สินน่ะเลยแหละฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่อนข้าง support อีกฝ่ายหนึ่งได้ คนคนนี้รู้สึกคิดถึงคุณส่วนหนึ่งเนี่ย สามารถใช้คำว่า มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะเลี้ยงดูอีกฝ่ายหนึ่งได้โดยที่ฝ่ายหนึ่งไม่ต้องทำงานเลย ได้เลย จริงๆ ในหน้าไพ่เนี้ย ลองดูซิว่ามันเป็นเรื่องราวของคุณหรือเปล่านะคะ เขาคิดว่าคุณดูแลเขาได้ หรือคุณคิดว่าเขาดูแลคุณได้ เวอร์ชั่นนี้นะคะ เคสต่อมา ในความสัมพันธ์นี้สามารถหมายถึงคนที่ทำงานที่เดียวกัน เขารู้สึกดีกับคุณ เขาชอบคุณ แต่ว่ามันมีส่วนต่างกันในเรื่องราวของอายุหรือเปล่า อืม เขาอาจจะอายุมากกว่าคุณเยอะๆ หรือคุณอายุมากกว่าเขาเยอะๆ สมมติเยอะๆของพี่เมย์เหรอ หก หกปี เจ็ดปีขึ้นไปอ่ะ บวกลบประมาณนั้นขึ้นไปถึงสิบปีได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ยังอยู่ในโหมดของ ของการที่เหมือนแบบ ถ้ามาชอบกันรู้สึกดีต่อกัน มันจะมีคำพูดหรือมันจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นแล้วมันกระทบกับ วงกว้างหรือเปล่า กระทบกับครอบครัวไหม กระทบกับหน้าที่การงานหรือเปล่า อืม แต่เขาหยุดคิดถึงคุณไม่ได้นะ จากในหน้าไพ่ เพราะรู้ว่าคุณน่าจะเป็นที่พึ่งบางอย่างให้กับเขาได้ อืม เวอร์ชันเนี่ย จะถามโหพี่คิดถึงแต่ผลประโยชน์อย่างเดียวเลยหรือเปล่า แต่พี่แอบมีความรู้สึกเขาก็ชอบเรานะ ไม่ใช่ไม่ชอบ จากในหน้าไพ่ที่ขึ้น อืม ชอบนะ แต่ยังไม่ได้ถึงขั้นรัก รู้สึกอย่างนั้น จากไพ่ อ่ะ ไปดู ไพ่ใบเนี้ยจะไม่ดี จะเรียกว่าจะไม่ดีหรอ จะเป็นไพ่ที่มันไม่ได้หมายความถึงความรักอะ ในส่วนหนึ่งพี่แอบได้คำหนึ่งมาด้วยนะ มันหมายถึงภาวะเซนซิทีฟมากๆ ควีนถือถ้วย The Moon เซนซิทีฟ คิดมาก อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ สภาวะอารมณ์ที่ค่อนข้างสวิง น้ำขึ้นน้ำลง ไม่แน่ไม่นอน อืม เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ อ่ะ ไปดูกัน ขอไพ่ให้ธาตุน้ำหน่อยแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร ขอไพ่หน่อยนะคะ มันเป็นการอ่านแบบพี่อ่านของพี่อย่างนี้คนเดียวนะ <laughs> พี่รู้สึกว่าพี่ต้องอ่านแบบนี้คนเดียวนะ ไม่มีสอนในบทเรียนใดๆทั้งนั้นนะ อย่ายึดถือไปทำตามใดๆเด้อ มันแล้วแต่ อ่ะ ไปดูกัน แนวโน้มความสัมพันธ์ของธาตุน้ำค่ะ คุณและเขาเป็นยังไง บางคนก็ตรงกับราศี บางคนก็ตรงกับรายธาตุเนาะ ก็เลือกเลือกดู เลือกเลือกฟังกันเอานะคะ มีไพ่ห้าดาบ มีไพ่สองดาบนะ อืม มีไพ่ไฮโรแฟนต์ค่ะ มี Chariot มีกรกฎ มีพฤษภ มี Hangman มีเจ็ดไม้ อืม หน้าไพ่ยังไม่ใช่หน้าไพ่ของการเข้าใกล้ได้ง่ายๆนะคะ ยังคงมีขอบเขตในความสัมพันธ์นี้อยู่ บางท่านอาจเจอคนไม่โสด เราไม่โสด เขาไม่โสด เข้าใจได้ เข้าถึงไม่ได้ แต่อีกหน้าไพ่หนึ่งสามารถหมายถึงมันมีสถานะตรงกลาง คำว่าจรรยาบรรณก็ได้ คำว่าหน้าที่การงานก็ได้ คำว่าสถานะทางสังคมบางอย่าง คำว่ากรอบ กฎระเบียบ ธรรมเนียมประเพณี ซึ่งทำให้ในเวลานี้สิ่งที่มันแตกต่างกัน The Chariot ขึ้นมาระหว่างคุณกับเขา มันเลยถูก ถูกขีด ถูกขั้น ใดๆไว้ในความสัมพันธ์ เข้าไม่ถึง ให้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ พอ มีการบล็อก มีการปิดกั้นกันเกิดขึ้น แต่นอกเหนือจากนี้พี่มีความรู้สึกว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบค่อยๆเงียบๆหายๆกันไป มันจะมีการเฟดกันไปในช่วงสองสัปดาห์นี้นะ รู้สึกเจอกันยาก รู้สึกพูดถึงกันยาก หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มันห่างกันไปแล้วล่ะ แต่ทำไมเรายังคิดถึง ทำไมเรายังรู้สึกอยู่ ช่วงสองสัปดาห์นี้จะค่อนข้างมีความสวิงนะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะ สิ่งที่เกิดขึ้น ยังไม่ใช่ส่วน ยังไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ของการ success และถ้าสมมติมีการนัดหมายที่จะเจอกันเนี่ย มีเกณฑ์ที่แบบครึ่งๆอ่ะ ได้เจอไม่ได้เจอ เพราะฉะนั้นเนี่ยนัดหมายกันให้ดีนะ ว่าแบบที่จะมาเจอกันเนี่ย หรือทำกิจกรรมอะไรร่วมกัน หรือส่งงานอะไรเงี้ย พยายามให้ deadline เขาแบบสิ่งที่จำเป็นจริงๆอะไรเงี้ย หรือให้เขาใช้เวอร์ชั่นประมาณว่า ถ้าเขาพูดเหมือนประมาณว่า ไม่รับปากนะ อย่างเงี้ย เหมือนแบบทำท่าเหมือนจะไป แต่ไม่รับปากนะ อะไรเงี้ย ให้ตีไปก่อนเลยว่ามีเกณฑ์ที่ มีเกณฑ์ที่แบบมันจะไปทางแบบเออปฏิเสธมากกว่าทางที่จะตอบรับอะไรประมาณเนี้ย เผื่อๆเอาไว้ประมาณนั้น ลองดู ลองดู ถ้าได้สิ่งที่เรารู้สึกเราไม่สบายใจ อย่าเก็บไปคิดมาก มันยังไม่ใช่ดวงส่วนตัว เนาะ พิจารณาและเชื่อใจในสิ่งที่เจออยู่กับปัจจุบันดีที่สุดนะคะ อ่ะ ไปดูกัน ไพ่แนะนำอะไรคะ ธาตุน้ำ ไพ่แนะนำอะไรไนท์ถือดาบนะ มีไนท์ดาบ มีไพ่คิงถือไม้ The Sun สามดาบ อืม Emperor แล้วก็แปดถ้วย ความสัมพันธ์นี้นะคะ ไพ่ขึ้นมาบอกว่า จริงๆอ่ะ ถ้าสมมติมันเป็นเรื่องราวของความผิดหวัง หรือเขามีขอบเขตการปิดกั้นด้วยเรื่องของเรา สองสาม คนก็ดี หรือเรื่องของ การงานก็ดีอะไรเงี้ย ไพ่ขึ้นมาบอกว่าบางทีถ้าตัวเราเองเป็นคนรอให้เขาปฏิเสธเราแบบโต้งๆสมมุตินะ ไพ่ขึ้นมาถามประมาณว่าจะไหวเหรอ เราจะไหวเหรอ เหมือนไพ่อยากให้เราพิจารณาจากสิ่งที่มันเป็นอยู่แล้วในปัจจุบัน บางทีการหายไป การไม่ได้พูดกัน การปฏิเสธไกลๆหรืออะไรอย่างเงี้ย มันคือคำตอบอยู่แล้วในระดับหนึ่ง ระดับหนึ่ง ไพ่ถึงขึ้นมาบอกประมาณว่าถ้าสมมติเราไปเจอการพูดคุยหรือสื่อสารกับเขาโดยออกมาตรงๆว่า เขายังไม่พร้อมไปต่อกับเราไม่ว่าด้วยสถานการณ์อะไร แต่บทสรุปของมันคือเขาไม่ไปต่อกับเราในเวลานี้ เขาไม่สะดวกอย่างเงี้ย ไพ่ เลยขึ้นมาบอกว่าเราจะไหวเหรอ เราจะรับได้ไหมอะไรเงี้ย อืม เหมือนแล้วอีกอย่างหนึ่งเหมือนคนคนนี้ถ้าเขาคือคนที่อยู่ในโหมดคนที่ทำงาน กับเราเป็นเพื่อนเราหรืออะไรก็แล้วแต่ มันคือการที่เขาแสดงออกอย่างชัดเจนแล้วว่าเขาต้องการที่จะอยู่ในสถานะนี้ อยู่กับคุณตรงนี้ด้วยสถานะนี้เท่านั้น ประมาณนี้ อืม ไพ่ขึ้นมาบอกว่า แล้ววันหนึ่งคุณจะรู้เองว่าทำไมคุณถึงต้องถอยแล้วปล่อยออกมา อืม พี่เอาใจช่วยธาตุน้ำนะ พี่เอาใจช่วยธาตุน้ำ เป็นกำลังใจให้ หน้าไพ่ไม่ได้มีผลแบบในอนาคตไกลๆมากๆขนาดนั้น แต่มันสามารถไปถึงสถานการณ์ของใครบางคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็อยู่ในพลังงานปัจจุบัน ไม่เกิน สามถึงหก เดือน นั่นแปลว่าถ้าเราได้รับคำทำนายที่มันสบายใจอะ นั่นแปลว่า เอ้ย เตรียมตัวได้เลย เรารู้สึกว่ามันคือเราอะ สามถึงหก เดือนข้างหน้ามันมีสิทธิ์เกิดขึ้นกับเราได้ เพราะนี่คือระยะที่ไพ่ทาโร่มองเห็น อันนี้พี่บอกไกด์ไลน์ไว้ก่อน สอง แต่ถ้าในทางตรงกันข้าม สิ่งที่เราได้รับคำทำนายมันเป็นสิ่งที่มันไม่โอเคอะ แล้วเราสามารถปรับได้อะ เรารู้ได้เลยว่า เอ้ย มันคือพลังงานที่เรื่องที่เราเจออยู่อะ ถ้ามันไม่โอเคอะ ในช่วง สามถึงหก เดือนมันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ แล้วหลังจากนั้นถ้ามันมีการเปลี่ยนคำทำนายใหม่หรืออะไรเงี้ย นั่นคือมันเปลี่ยนจากพฤติกรรมของเราแล้ว หรือเปลี่ยนจากดวง ของเราที่ตามจังหวะดาว เนาะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เป็นกำลังใจให้ค่ะชาวธาตุน้ำ จบไปแล้วสำหรับดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณในครึ่งเดือนแรกธันวาคมนะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ